ก็ปังดิครับ
ทุกสิ่งที่
ขออีกรอบได้ไหมนะพี่ เหมือนจะขำตลอดเลยพี่
ขำอะไรลูก ไม่เพลงมันซึ้งไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่เขาขำพวกเรา ค่อยปล่อยไปไม่ต้องไปเก่งมัน
เอามาอีกทีเอามาอีกที
ไอ้แจ๊สไอ้เหี้ย
เออไม่ได้ยืนนี่มาว่าเรามาอยู่ข้างหน้ามาอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเออ เออ
เอาใหม่ร้องใหม่
น้องร้องไป เออ น้องมันจะได้ร้องได้
ไม่ไม่บอกคุณผู้ชมก่อนนะด้วยความที่น้องอ่ะเขาชอบพวกเรา
เออ
แล้วเขาเห็นพวกเราเขาก็นึกถึงตอนที่เขาดูเขาเลยจะขำ
ไม่เคยคิดไม่เคยคิดเลยเนี่ย
ไม่เคยคิด ว่าชีวิตจะมีโอกาสได้ใกล้ชิด
ไม่น่าดูอะไร
มันยากแล้วพี่
อันนี้จะโทษใครเลยเนี่ย
เพลงกำลังเพราะเลยไม่เคยเลยนะ
ไม่เคยจบ
มานั่งก่อนคุยกับน้องก่อนเลย
ไม่เป็นไร
โอเค
คุยกับน้องก่อน แต่น้องร้องไม่ได้เพราะว่าน้องชอบพี่ๆตลก ร้องไปก็นึกไปอะไรอย่างเงี้ยคงจะคิดอะไรอยู่นะ เนื้อนี่ได้แล้วแต่ตอนนี้คิดอะไรอยู่ถึงขำ
คิดว่าจะเล่นมุกอะไร
คิดว่าจะเล่นมุกอะไร
โอ้ย
ไม่เล่นเลยนั่งฟังอย่างเดียวเลย
นี่นี่ตั้งใจฟังกันเลยนะ
เมื่อกี้ได้ฟังเนื้อไปหน่อยละชื่อเพลงอะไรเพลงนี้ชื่อเพลงอะไร
ดวงตาพี่
ดวงตา ดวงตามีความหมายมากๆใช่ไหมคุณตั๊ก
มีความหมายครับ
ตานี่มีไว้ทำไม
ตาไว้ดูหูไว้ฟังตังไว้เก็บ
อ่า
ผ้าไว้เย็บเบ็ดไว้ตกนกไว้ขัน
อ่า
ขาไว้ถีบซิปไว้รูดตูดไว้นั่ง
อ่า
คุกไว้ขังลิ้นไว้เลียเมียไว้เอา
โอ้โหมาเป็น step
นี่คือความหมายของดวงตา
ดวงตา
แต่ไม่น่ายาวไปถึงขนาดนั้น
ยาวไปหน่อย
ไปไกลมากเลย
อันนี้ถามเลย
ทำไมพี่
คุณคิดว่าตากับตีนอะไรสำคัญกว่า
ตีนสำคัญกว่าดิพี่บอล
ไอ้หนูตาสำคัญกว่า
สำคัญกว่าได้ไง
เอ้าดูอย่างชื่อคนดิยังมีตาไปเกี่ยวข้อง
ยังไง
แววตาดวงตาตุ๊กตามีไหมแววตีนดวงตีนตุ๊กตีน ขนาดอาหารก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟมีไหมเย็นตีนโฟขนาดยารักษาโรคแอนตาซินมีไหมแอนตีซินไม่มี
อย่างสมมติเล่นไฮโลเงี้ยถูกเต็มตีนมีไหมถูกเต็มตา ไปกินก๋วยเตี๋ยวตีนไก่มีไหมก๋วยเตี๋ยวตาไก่ กลับบ้านดึกๆเวลาเมียด่าไอ้หน้าส้นตีนมีไหมด่าไอ้หน้าส้นตา
เอ้ยตายแล้ว
ทำไมไม่เอาตากิ้งเอาตีนกูเดินมาไหม
แล้วทำเพลงมานานหรือยังเนี่ย
อ่ะถามเลย
เออถาม
เมื่อกี้ชื่อเพลงดวงตา
ครับ
เมื่อกี้ยังไม่ได้ฟังเนื้อเต็มๆนะสื่อความหมายอะไรบ้าง
มันพูดถึงดวงตาครับพี่
เกี่ยวกับตาที่เรามองนู่นมองนี่มองหญิงมองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมประมาณนั้น
ครับผม
แพทริกรู้ไหมว่าในสตูพี่มันเสียงดังได้นะเว้ย
ไม่น้องไม่ควรพูดเบา
เขาร้องเพลงเบาๆเขาก็พูดเบาๆ
อยู่ในวงการเพลงนี้มานานยังครับ
ประมาณสามปีครับพี่
สามปีออกมากี่ซิงเกิลละ
สิบเอ็ดครับผม
แฟนๆก็ตามกันเยอะแยะมากมายนะครับ
แพทริกเข้ามาวงการเพลงเออเริ่มต้น
เริ่มต้น เริ่มต้นร้องเพลงมายังไง
จุดเริ่มต้น
เริ่มจากประกวดร้องเพลงครับพี่
รายการอะไรครับ
ชุมทางเสียงทองปะ
เฮ้ย
นั่นลูกทุ่ง
เขาไม่ได้มาสายพี่โอบะไอเวน
เดี๋ยวก็ได้ทูบหอมกลับบ้าน
คนเราต้องไปหลายเวทีไงน้อง feel อาร์ แอนด์ บี
ทูบหอมธรรมวิทย์
เป็นมาหลายหลายหลายรายการเลยครับพี่
ไปหลายรายการเลยใช่ไหม
แต่สุดท้ายก็มาอยู่มาทำเพลงเองแล้วส่ง demo เข้าค่ายเพลงเลย
แพทริกอายุเท่าไหร่ลูกตอนนี้
ยี่สิบห้าครับผม
โอ้ยกำลังเข้าสู่อวัยวะเพศเลย
เบญจเพส
เบญจเพสเลยทีเดียวเชียว
มานั่งเล่นของตัวเองทั้งนั่งเล่นของตัวเองทั้งปีเลย
แต่เพลงที่สร้างชื่อก็คือ
คนไกลครับ
ฮะ
คน
ไอ้ตั๊กมึงอย่าแกล้งน้องได้ไหมเนี่ย
ไกลครับพี่
คนไกล
อ๋อ
คนคนไกลแต่มาพูดใกล้ๆเนี่ยไม่ได้ยิน
ไกลๆก็ไม่ได้ยินเลยเนี่ยตอนนี้
ปกติเป็นคนสนุกไหมแพทริก
มีบ้างครับ
อยู่กับเพื่อนปกติพูดยังไง
เฮฮากว่านี้ไหม
นิดหนึ่งครับนิดหนึ่ง
เอามานี่ถามจริงๆเกรงพวกพี่แจ๊ดอะไรใช่ไหมหรือว่ายังไง
นิดหนึ่งครับพี่
น้องร้องเพลงไม่ได้เพราะมึงไงแจ๊ดมึงไปทำผมใหม่ไป
จริงเหรอโถไม่ชอบพี่บอก
อย่าก๊อปอย่าแสก
พี่เปลี่ยนทรงเลยไม่พี่ไม่อยากพี่ไม่อยากแสกเดี๋ยวคนเขาไม่รู้คนไหนแพทริกคนไหนแจ๊ด
โถอะไรแพทริกมึงอะแพมเพิร์ส
เขาบอกผมเมื่อกี้นี้
ว่า
เออผมอายมากเลยครับผม
ไม่ต้องอาย
ไม่ต้องอาย
รายการนี้เขาจะเป็นตัวเองสบายๆเลยลูกมีความสุขสบายๆอย่าไปคิดอะไรมาก
จริงๆผมผม happy อยู่ครับพี่
มีความสุขอยู่
ตอนนี้สนุกอยู่
แต่
นี่สนุกแล้วเหรอ
อะไรนะ โอ้โหถ้ามึงถ้ามึงเศร้าเป็นยังไงวะเนี่ย
อยากเล่นตลกเป็นคณะคณะรวมกับพวกพี่ไหม
ผมว่าอยากเล่นเป็นพี่แต่ผมมาช้า
ช้าก็ไม่เป็นไรเราก็ปูมุกช้าๆให้น้อง
ได้ได้ได้
อะไรพวกนี้นับแบบจิโก้ดูนะแล้วก็เราอยู่ตำแหน่งไหนก็นับตำแหน่งนั้นนี่
เฮ้ยน้องมองหน้าแบบเนี้ยพี่นับหนึ่งได้แบบ
สวัสดีครับ
จิโก้จิโก้
สวัสดีครับ ทำไม
เฮ้ยหน้าหน้า
ฮะ ถามหน่อยดิ นับหนึ่งได้วะ
หนึ่งเขาไปแล้ว
มึงสองเหรอ
นับสองได้วะ
ต่อไปเรา
แล้วแต่ character เราคิดว่าเป็น
นี่แหละตัวจี๊ดเลย
เป็นจิโก้เลย
จิโก้แบบไหน อุ้ยนับสามได้วะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาตามสไตล์เราไม่ต้องมาจำพี่เฮ้ยเฮ้ย
ให้เขาเล่นเอง สอนอยู่นั่นแหละร้องเพลงเขาก็เก่งเลยเล่นตลกยังมาเก่งมึงอีก
เฮ้ย สามได้โอวะ
ไอ้ได้อยู่แต่ว่า
แบบนิ่งๆ
ออกไอ้นั่นให้พี่หน่อยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนิดเดียวขอนิดเดียว
สามไม่ได้ปะวะ
เฮ้ยกูว่าแยกทีมกันเนี่ยพวกเรา
นี่ถามจริงอะทะเลาะกับคนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะ
ว่าเองคิดว่าพวกข้าเหนื่อยกับเองไหม
เขาเป็นนักร้อง
ดีดี
ต้องบอกว่าดีแล้วดีแล้ว
ดีแล้วหนู
คือตลกไปด้วยเหมือนกันหมดก็ไม่ได้มันต้องมีผิดแปลกแหวกออกไปบ้าง
ครับผม
ถนัดร้องเพลงแต่ชอบดูตลกว่าอย่างนั้นน่ะ
ดีมาก
อยากจะร้องเพลงกับใครเป็นพิเศษไม่ไม่ใช่ไม่ได้ให้
ไม่เอาไปชี้ทำไมเราเออ
อยากจะร้องเพลงกับใครเป็นพิเศษไหม
พี่วีบิโอเดลแลน
แล้วมีผู้ชายชอบใคร
ไม่ได้ชอบผู้ชาย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ถามว่านักร้องผู้ชายชอบใคร
ไอ้แจ๊ดน้องน้องน้อง
มีตั้งแต่ถอดแมสได้ใจถึงขึ้นเยอะ
เขาเล่นมุกได้รู้ป่ะเนี่ยเองรู้ป่ะเนี่ยเขาเล่นมุกแบบสไตล์ของเขา
แล้วผู้ชายชอบใครถ้าถ้า เป็นศิลปินนักร้อง
พี่เสกแล้ว
พี่เสกโลโซ
อุ้ย
เขาเขียนเพลง
ร้อยโร
อ่าร้อยโร
แต่แนวเพลงของเขาไม่ใช่ของพี่เสกเลยนะ
ใช่ครับแต่ว่าแบบว่า
แรงบันดาลใจเขียนเพลงอะไรอย่างเงี้ยไหม
เขาทำแนวที่ผมแบบ ไม่ได้ถนัดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจเลยแบบว่าอยากอยากลอง
ยี่สิบห้าปีตอนนี้หล่อๆแบบนี้ มีคนฝากถามมามีแฟนยังครับ
ไม่มี
คนเดียว
โสดอยู่เลยฮะตอนนี้
สด
ใช่
มีแต่แฟนเพลง
อ่า
ใช่
ตอนนี้มีอัลบั้มแรกในชีวิต
อ่า
แล้วนะอ่ะชื่ออัลบั้มอะไรครับ
ก็อัลบั้มแรกของผมนะฮะ Lavender นะครับผมก็สามารถติดตามได้นะฮะ
อ่า อ่า
ไปฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยครับพี่
ครับ
ติดตามน้องแพทริกได้นะฮะอย่างที่
ครับ
ครับผม
น้องบอกไปเมื่อสักครู่นะครับเมื่อกี้เปิดมายังไม่ได้ฟังเพลงที่น้องร้องเลยเดี๋ยวตอนนี้ก่อนไปร้องเลย
อ่า
ร้องเลยร้องเพลงนี้ให้กับแฟนๆได้ฟังเลย
ครับจากแพทริกครับผม
อ่ะเต็มที่เป็นกำลังใจให้ครับลูก
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ